ชายแดนระหว่างไทยกับพม่านั้นเป็นเทือกเขาสูงครับ ยากที่จะข้ามไปข้ามมาได้ง่ายๆ แต่ในการทำศึกสงครามแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็นจากพม่าสู่ไทยหรือไทยสู่พม่าก็ตาม เป็นการเคลื่อนไพร่พลหลายแสนคน ช้างม้าวัวควายอีกนับพันๆตัว รวมทั้งอาวุธยุทธปัจจัยและเสบียงอาหารต่างๆ เป็นจำนวนมากครับ ดังนั้นการเลือกเส้นทางเดินทัพคงไม่ใช่เส้นทางใด ๆ ก็ได้
การรบสมัยก่อนนั้นเนี่ยมันไม่มีระเบิดสกัดไม่มีอะไรซึ่งสามารถจะทำการได้อย่างรวดเร็วกระทันหัน ทุกอย่างนั้นเนี่ยต้องอาศัยกำลังคนเป็นหลัก และกำลังคนฝ่ายใดมีมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายได้เปรียบนะฮะด้วยเหตุนี้ในการรบแต่ละครั้งเนี่ยจึงต้องเคลื่อนคนจากตำแหน่งหนึ่งไปสู่อีกตำแหน่งหนึ่งนั้นเนี่ยซึ่งบางครั้งจะกินระยะเวลายาวนานมาก แล้วจำนวนคนที่ใช้ในการสงครามแต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ ผมขอยกตัวอย่างก่อนว่าอย่างเช่นในสงครามช้างเผือกปีพ.ศ. 2106เนี่ยนะครับกล่าวกันว่าพระเจ้าบุเรงนองนั้นเนี่ยใช้กำลังรบนั้นเนี่ยกว่า 500,000 เฉพาะกองทัพของพระเจ้าบุเรงนอง คนเดียวเนี่ยนะครับ ใช้ช้างศึก400ม้า 40,000 และไพร่ราบ 400,000 นะฮะ ลองดูสงครามอื่นบ้างไหมฮะอย่างเช่นสงครามคาวเสียกรุงปี 2112เนี่ยนะครับกำลังรบฝ่ายพม่าตามพระราชพงศาวดารพม่าเนี่ยบอกว่าช้าง400ม้า 4,000 ไพร่ราบ 56,000 ทั้งนี้ยังไม่รวมทหารอาสาโปรตุเกสอีก 4,000 ทหารอาสาแขกเป็นพวกมัวสเนี่ยอีก 4,000 อันนี้เป็นเพียงส่วนเดียวของกองทัพที่ใช้ตีกรุงศรีอยุธยาในปี 2112 นะครับ และศึกสำคัญอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมอยากจะพูดถึงคือศึกนันทบุเรงศึกนี้เกิดขึ้นในปีปลายปีพ.ศ. 2129 ดูครับว่ากองทัพพระเจ้านันทบุเรงนั้นเนี่ยนะฮะใช้กำลังพลเท่าไหร่ช้าง 30,000 ช้าง 3,200 เชือกนะฮะม้า 12,000 ตัวเสร็จแล้วไพร่ราบนั้นเนี่ย 252,000 คน ลองจินตนาการดูสิครับว่าจำนวนไพร่พลมากขนาดนี้เนี่ยนะครับ การเลือกเส้นทางเดินทัพเนี่ยสำคัญแค่ไหน เพราะว่าบนเส้นทางเดินทัพที่ไปนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตระเตรียมเสบียงอาหารเลี้ยงทั้งผู้คนเลี้ยงทั้งสัตว์ที่ใช้ในการรบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเตรียมการรบได้พร้อมเขาก็จะเลือกเส้นทางเดินทัพบางเส้นซึ่งสามารถที่จะทำการแล้วค่อนข้างได้เปรียบ แต่ถ้าการเตรียมทัพไม่พร้อมและต้องการกระทำศึกด้วยการเข้าตีอย่าง คล้ายๆกับว่าเป็น surprise attack นะฮะไม่ทันให้รู้ตัวนั้นเนี่ยเส้นทางเดินทัพก็ต้องใช้ในอีกเส้นทางหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับเงื่อนไขจากกำลังไพร่พลที่มีเป็นจำนวนมหาศาลนั้นเนี่ยมันจึงมีเงื่อนไขที่เข้ามากำหนด เรื่องของการเลือกเส้นทางที่จะให้ไพร่พลเหล่านี้ใช้ในการรบว่าจะใช้เส้นทางไหนดีนะฮะเพราะในการใช้เส้นทางไหนก็ขึ้นอยู่กับว่ามีการเตรียมพร้อมที่จะทำศึกในแต่ละครั้งนั้นมากน้อยเท่าไหร่ครับ
ปัจจัยสำคัญที่กำหนดเส้นทางเดินทัพก็คือต้องมีลักษณะภูมิประเทศที่ราบเรียบกว้างขวางพอที่จะเคลื่อนพลเรือนแสนครับ รวมทั้งต้องใกล้แหล่งน้ำเพื่อให้กองทัพนั้นได้ดื่มกินเพื่อยังชีพทั้งคนและสัตว์ และอาศัยทางน้ำในการลำเลียงอาวุธยุโทโธปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากมาทางเรือครับ แล้วลักษณะภูมิประเทศที่ว่านี้มีกี่เส้นทาง
ก็มันมีเส้นทางใหญ่ๆอ่ะที่จะเข้ามาอยุธยาก็เส้นสองเส้นทาง คือเส้นทางที่เป็นด่านเจดีย์สามองค์กับเส้นทางที่มาจากด่านแม่ละเมา นะฮะพม่าตั้งฐานทัพที่มอตมะ ฐานทัพที่มอตมะที่มอตมะเนี่ยมันอยู่ ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำ สลวิน
เมื่อทัพของพม่าเคลื่อนพลออกจากกรุงหงสาวดี จะต้องมาตั้งทัพประชุมพลกันที่เมืองเมาะตะมะ
เพราะว่าไม่ว่าจะไปทางด่านไหนก็ตามนะว่าจะมาเจอกันที่มอตมะ นะครับเพราะฉะนั้นมอตมะนี่ก็สำคัญที่สุด
เมืองประชุมพลนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเมืองที่เส้นทางคมนาคมหลายเส้นทางตัดผ่าน เป็นเมืองที่เป็นฐานกำลังเสบียงอาหารนะฮะเป็นเมืองที่สามารถที่จะใช้พัก ไพร่พลนะฮะเพื่อให้เกิดความสดชื่นขึ้นก่อนที่จะเดินทัพต่อไปหรือก่อนที่จะเปิดศึกใหญ่ต่อไปนะเมืองในลักษณะนี้ก็มีหลายเมืองด้วยกันนะครับแต่ว่าถ้าในเขตพม่าเมืองหลักที่เราเห็นใช้นั้นเนี่ยก็มักจะเป็นเมืองมัตตมะ ตรงจุดมัตตมะนี่เองเนี่ยนะครับที่ทางฝ่ายพม่าก็จะตั้งหลักและคิดว่าเขาจะเลือกใช้เส้นทางในการที่จะเข้าตีอยุธยานั้นเส้นไหนนะฮะเพราะจากเมืองมัตตมะนั้นเข้าตีทางด่านพระดีสามองค์ก็ได้เข้าตีทาง ด่านแม่ละเมาก็ได้
และหลังจากนั้น ก็จะมีเส้นทางหลัก2เส้นทางให้เลือก เส้นทางแรกคือเส้นทางที่ผ่านด่านพระเจดีย์3องค์ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ต้องข้ามแม่น้ำสารวินมามอละมะแล้วจากนั้นก็ถึงจะเคลื่อนพลขึ้นมานะฮะ ขึ้นมาตามลำน้ำแม่กษัตริย์ นะฮะ พอพ้นสันเขา สันปันน้ำจากแม่กษัตริย์ก็ลง แม่น้ำแควน้อยซึ่งมีแควสามแคว นะฮะ แล้วก็ตั้งค่ายอยู่ที่ สามประสบ ที่อำเภอสังขละ นั่นแหละเป็นฐานทัพสำคัญ พอถึงแควน้อยพอถึงไซโยกมันก็ตัดเข้าแควใหญ่ เข้าตีเมืองการ เมืองการไม่ใช่เมืองการปัจจุบันนะเป็นเมืองการที่เขาชนไก่ จากเมืองการที่เขาชนไก่ก็ตัดเข้ามาเส้นทางไอ้ผ่านจระเข้3,000ผ่านเมืองอู่ทอง ตัดไปดอนเจดีย์ ศรีประจัน แล้วก็เข้าไอ้สามโก้ จากสามโก้ก็ลงมาผ่านวิเศษชัยชาญ เข้าปากโมก แล้วก็ลงอยุธยา
และอีกเส้นทางหนึ่งคือ เส้นทางที่ผ่านด่านแม่ละเมาในเขตจังหวัดตาก
ใช้ฐานทัพที่มอตมะเหมือนกัน แต่เวลาแต่ไม่ลงไปขึ้นแม่กษัตริย์ นะคือตัดข้ามแม่น้ำต้นน้ำสารวินนะแม่น้ำเมยเมียวดีเข้าแม่สอดจะแม่สอดก็ผ่านด่านนั้นหนึ่งที่ด่านแม่ละเมานะ พม่าเดินทัพตัวนั้นเดินบนสันเขา เดินบนสันเขาแล้วก็เข้ามายังเชียงทองคือละแหง จากละแหงเนี่ยก็เข้าเมืองตาก จากเมืองตากถึงจะตัดเข้าสุโขทัยจากสุโขทัยเข้าพิษณุโลก หรือไม่งั้นก็ จากเมืองตากก็ลงกำแพงเพชร ตรงตามลำน้ำปิงลงกำแพงเพชร เข้านครสวรรค์
มันมีอยู่สองช่องทางนะฮะที่จะพม่าเข้ามาในเมืองไทยนะฮะ ที่เรียกว่าไทยแต่ก่อนที่จะเรียกสยามหรืออะไรก็ตามใจนะฮะคือในระหว่างสองประเทศหรือสองเขตแดนนะมันเป็นภูเขาสูง เขาสูงชันเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาแทบจะไม่ได้เลยนอกจากเข้ามาตามร่องของเขาหรือด่านนะฮะเพราะฉะนั้นที่เรียกว่าด่านแม่ละเมาหรือไอ้ละแหงแขวงเมืองตากเนี่ยนะฮะ มันเป็นร่องเป็นช่องทางลาบเช่นเดียวกันกับ ด่าน พระเจดีย์สามองค์นะฮะแล้วทั้งสองอันเนี่ยเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามมันเกิดจาก รอยแยกของแผ่นดินไหว
หลักฐานที่ผมเองเป็นนักธรณีแล้วก็คุ้นเคยกับการใช้รูปถ่ายทางอากาศพูดกันตรงๆคือเรียนมาทางด้านนี้โดยตรงเลยนะครับ ใช้รูปถ่ายทางอากาศภาพจากดาวเทียมดูร่องรอยของภูมิประเทศ ถ้าเป็นภูเขาเนี่ยนะครับมันเกิดเป็น ร่อง ที่เราสามารถใช้ประโยชน์คือเดินผ่านช่องเขา ได้ ถ้าเกิดในที่ราบนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าทางน้ำมันจะเปลี่ยนทางเดิน เพราะว่ามันเกิดการเลื่อนตัวของแผ่นดิน
จากลักษณะบังคับของธรรมชาติการเคลื่อนไพร่พลจำนวนมหาศาลนั้นจึงต้องอาศัยฟอลต์หรือรอยแยกของเปลือกโลกเป็นเส้นทางในการเคลื่อนทัพโดยปริยายครับซึ่งเส้นทางที่ว่านี้ระหว่างไทยกับพม่านั้นมีเพียง2เส้นทางหลักๆก็คือเส้นทางที่ผ่านด่านพระเจดีย์3องค์กับเส้นทางผ่านด่านแม่ละเมาครับ
ภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นเนี่ย เรื่องราวสำคัญเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการทำสงคราม นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกี่ยวข้องกับการทำสงครามนั้นเนี่ยการทำสงครามเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆก็จะมีแต่ฉากที่จะรบกันแต่การทำสงครามที่มีการรบกันเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของกระบวนการการทำสงครามทั้งหมดนะฮะกิจกรรมสำคัญของการทำสงครามเนี่ยคือการต้องเคลื่อนพลเรือนแสน จากเมืองราชธานีเนี่ยนะครับไปยังบ้านเมืองหรือตำแหน่งแห่งที่ที่ต้องการจะเข้าไปปล้นต้องการจะเข้าไปโจมตี นะเส้นทางระหว่างเมืองราชธานียกตัวอย่างอย่างพระโคเนี่ยนะฮะ ไปถึงอยุธยาเนี่ยนะฮะเส้นทางที่เคลื่อนพลไปเนี่ยเราจะเรียกเส้นทางนี้ว่าเป็นเส้นทางเดินทัพ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญส่วนหนึ่งของการทำสงครามในสมัยนั้น ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับจึงเป็นความจำเป็นครับที่คณะผู้ ทำภาพยนตร์นั้นเนี่ยต้องไปศึกษานะฮะทำวิจัยลงภาคสนามเพื่อจะดูว่าเส้นทางอย่างที่พระเจ้าบุเรงนองใช้ก็ดี พระเจ้านันทบุเรงก็ดีหรือสมเด็จพระนเรศวรใช้ก็ดีนั้นเนี่ยนะฮะใช้เส้นทางไหนบ้างในการรบทัพจับศึกครั้งนั้น
พื้นที่ของด่านพระเจดีย์3องค์ในสมัยปัจจุบันจะมีลักษณะเหมือนกับนิ้วมือยื่นเข้าไปในเขตพม่า ซึ่งหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลและทีมสำรวจ พยายามที่จะเดินทางเข้าไปในเส้นทางเดินทัพจริงของสมเด็จพระนเรศวรให้ได้
พระเจดีย์สามองค์เนี่ยนะครับมันเป็นช่องหรือที่ราบนะครับในระหว่างที่ ผ่านกลางทิวเขาที่ภูเขาตะนาวศรีเนี่ยนะฮะมันเป็นภูเขาสูงซึ่งมันไม่มีทางที่จะ ข้ามได้ นะถ้าเกิดเราเดินคนสองคนมันข้ามได้แต่ถ้าเกิดเอากองทัพต่อกองทัพมาเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นด่านพระเจดีย์สามองค์นั้นจะเป็นที่ราบนะฮะเป็นที่ราบยาวตลอดลงไประหว่างแม่น้ำสมิกับแม่น้ำแควน้อย
หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลทรงสันนิษฐานว่า เส้นทางที่ผ่านด่านพระเจดีย์3องค์นี้น่าจะเป็นเส้นทางเดียวกันกับเส้นทางในแผนที่เก่า แผนที่ฉบับนี้เป็นแผนที่เก่าเขียนบนผ้าดิบเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญ และเป็นการพบแผนที่เก่าครั้งแรกภายในพระบรมมหาราชวัง
ต้องขอเรียนให้ทราบว่าแผนที่ทั้งหมดเนี่ยพบโดยบังเอิญเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ในเขตพระราชฐานชั้นใน บริเวณที่พบปัจจุบันเราเรียกว่าตำหนักคลัง หรือชื่อเดิมก็คือตำหนักพระองค์เจ้าอภันตรีประชา ที่พบในตู้ sideboard นะชั้นที่ 2 สรุปได้ว่าแผนที่ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นแผนที่ที่วาดในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยระหว่างรัชกาลที่ 1 คือรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนปลาย ถามว่าทำไมถึงไปพบได้ เนื่องจากช่วงนั้นในสำนักพระราชวังกำลังมีโครงการที่จะโชว์มหกรรมลายผ้าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้เมื่อเขาพบก็เลยไปเรียนปรึกษากับที่ปรึกษาทางด้านฝ่ายศิลปกรรมในงาน Exhibition ครั้งนั้นก็คืออาจารย์จุลทัศน์พยาคารานนท์พออาจารย์เห็นอาจารย์ก็บอกว่าให้เขาถ่ายรูปภาพทั้งหมดเสร็จแล้วก็ไปทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตน์ให้ทอดพระเนตรพระองค์ท่านก็เสด็จไปในวันที่อาจารย์จุลทัศน์กลับบังคมทูลแล้วก็ นำกลับมาแล้วก็ทรงพระกรุณาให้กรมศิลปากรนำไปบูรณะซ่อมแซมขณะที่ซ่อมแซมก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมแผนที่ทหารนำไปทำสำเนา
และในเวลาไล่เลี่ยกันนั้น ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดร.สันธนีผาสุข ทำวิจัยศึกษาแผนที่ดังกล่าว ที่สถาบัน School of Oriental and African Studies มหาวิทยาลัยลอนดอน ประเทศอังกฤษ
เราก็ใช้แผนที่ของ รัชกาลที่1นะครับแผนที่ที่ สมเด็จพระเทพค้นพบนะครับแล้วเราก็มองดูจาก mark ต่างๆนะเพราะว่าในแผนที่เนี่ยมันจะมี mark เรียก marker เนี่ยคือเป็นเจดีย์ ตามที่ต่างๆนะฮะจากไทยเราเนี่ยนะฮะเจดีย์3องค์เลยไปเนี่ย แล้วเราก็ไปเจอไอ้เมืองมอตมะเพราะว่าพม่าเองก็ไม่เคยเห็นว่าไอ้เมืองมอตมะอยู่ตรงไหนไม่มีใครรู้นะครับมันอยู่ในประวัติศาสตร์แต่ไม่มีใครรู้ จนกระทั่งเราได้แผนที่ของรัชกาลที่1หลังจากที่เรามอตมะข้ามมาถึงมาละแมงแล้วเนี่ยก็เดินทางไปตามแม่น้ำอัตลันนะฮะที่เขาบอกว่า เดินทางผ่านอัตลันไปโดยสมี นะครับ แม่น้ำอัตลันเนี่ยไม่ใช่แม่น้ำเล็กๆนะครับมันใหญ่ก็ ใกล้เคียงกับแม่น้ำ ท่าจีนนะฮะคือใหญ่พอที่จะเอาเรือใหญ่ๆเนี่ย เดินทางมาได้ นะครับ พอต่อไปจนถึงเมืองสองแควนะฮะคือถ่วนน้ำไปที่เมืองสองแควเนี่ย แม่น้ำจะเล็กลงแต่ก็ไม่ได้เล็กลงมากมายเท่าไหร่นักนะฮะแม่น้ำสมินี่ก็เป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร จนกระทั่งมาถึงเมืองเกืองเถาะตรงนี้นะเป็นที่ที่จุดที่ต้องขึ้นบก แล้วจากเกืองเถาะเนี่ย ถึงข้ามด่านพระเจดีย์สามองค์นะฮะมาลงที่ มาลงที่ซองกาเลียหมู่บ้านซองกาเลียของเราเนี่ยนะฮะแล้วจากซองกาเลียก็สามารถจะเดินทางโดยผ่านแม่น้ำสงขลาแม่น้ำซองกาเลียเนี่ยมาลงที่สามศพสามศพเนี่ยเป็นที่ที่สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นที่ตั้งมั่นของค่ายทหารได้นะฮะคือมันก็จะมีแม่น้ำบีคีนะฮะแม่น้ำลันเตแล้วก็แม่น้ำซองกาเลียสามอันมารวมกันเขาถึงเรียกสามศพไม่ใช่ว่าเป็นคนตายสามคนนะฮะสามศพลงไปนะฮะ มันก็จะไปถึงไซโยกหรือไซโยกเก่าฮะ คือไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่ลงต่อได้ตามแม่น้ำแควน้อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นโขดหินทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องขึ้นบกตรงนั้น นะฮะรู้สึกว่าขึ้นบกตรงที่เขาเรียกว่าท่าแสงพอขึ้นบกที่ท่าแสงแล้วเนี่ยนะฮะการเดินทางต้องเดินทางตามบกอีก นะฮะแต่ว่ามันจะไม่สามารถจะขึ้นลุ่มสูงได้เพราะภูเขาสูงสองข้างนะฮะมันเป็นภูเขาสูงกันระหว่างแควน้อยแควใหญ่เพราะว่าเราต้องขึ้น จาก แควน้อยนะไปขึ้นแควใหญ่เพราะฉะนั้นต้องผ่านช่องที่เขาเรียกว่าช่องสะเดาแล้วจากอันนี้มันจะไปลงที่ท่ากะทิ นะครับไปที่แควใหญ่แล้วจากแควใหญ่นี่ก็แล่นตรงมาเลย ลงใต้ไปที่กาญจนบุรีเก่าซึ่งเรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ
ในศึกหลายๆ ครั้งครับที่แม่ทัพพม่าเลือกใช้เส้นทางเดินทัพผ่านด่านพระเจดีย์3องค์ แต่ก็มีหลายครั้งเช่นกันครับที่กลับเลือกใช้เส้นทางผ่านด่านแม่ละเมาทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เส้นทางนี้มีข้อแตกต่างจากเส้นทางด่านพระเจดีย์3องค์อย่างไร
เส้นทางด่านแม่ละเมาเนี่ยจะต่างจากด่านพระสามองค์ตรงที่ว่าพม่านั้นเนี่ยจะเตรียมการระยะยาวไว้ก่อนมีความพร้อมในด้านเสบียงอาหาร มีความพร้อมในการที่จะได้กองกำลังหรือฐานกำลังจากหัวเมืองเหนือสนับสนุนเช่นกองกำลังจากทางล้านนาโดยเฉพาะยิ่งจากทางเชียงใหม่นะฮะจากกลุ่มหัวเมืองซึ่งเคยเป็นแคว้นสุโขทัยเดิม มีข้อน่าสังเกตประการหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับคือว่า ทุกครั้งที่พม่ายกเข้ามา ทางด่านพระเจดีย์สามองค์เนี่ยพม่าไม่เคยประสบความสำเร็จเลยในการเข้ายึดราชธานีของทางฝ่ายไทยได้ แต่การยกกองทัพเข้ามาทางเส้นทาง แม่ละเมาเนี่ยนะครับหรือบางทีเขาเรียกว่าเส้นละแหงแขวงเมืองตากนั้นเนี่ยมี หลายครั้งที่พม่าทำการได้เปรียบนะครับ
ในลักษณะเดียวกันกับเส้นทางผ่านด่านพระเจดีย์3องค์ครับ เส้นทางนี้น่าจะเป็นเส้นทางคมนาคมอื่นๆด้วย รวมทั้งน่าจะมีสถานที่สำคัญต่างๆ บนเส้นทางนี้เช่นเดียวกันครับ
เชื่อว่าตรงนั้นก็เป็นเมืองใหญ่นะเป็นเมืองสินค้า คือมีแม่น้ำเมยนะฮะแล้วก็จะมีเมืองไอ้ เมียวดีนะฮะเมืองเมียวดีกับ เมือง แม่สอดนะฮะแต่เลยไปนิดนึงผมเคยไปถ่ายหนังที่แถวนั้นนะเรื่องสารวินนะฮะแล้วก็เลยไปที่แม่ตอวอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตรงแม่ตอวอ จริงๆแล้วมันก็คือด่านแม่ละเมาเนี่ยนะคือเป็นเส้นทางที่พวกกะเหรี่ยงเนี่ยใช้ในการเดินทาง นะครับแล้วด่านแม่ละเมาเนี่ยคือเป็นที่ราบ เหมือนกันกับ ด่านพระเจดีย์สามองค์ นะด่านแม่ละเมาเนี่ยก็จะผ่านภูเขาเข้าไปถึงเมืองตาก นะครับ ก็ถึงเรียกระแหงแขวงเมืองตากแล้วจากอันนี้นะฮะสามารถที่จะตีทางด้านเหนือได้ทั้งหมดนะฮะอันนี้คือ มันก็เป็นผลพวงของ แผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับ ถ้ามันมีแผ่นดินไหวมันก็จะไม่มีช่องพวกนี้ คือผมเนี่ยเคยบินทางเฮลิคอปเตอร์ดูตลอดเส้นทางของทั้งด่านแม่ละเมากับด่านพระเจดีย์สามองค์ทั้งคู่นะฮะแล้วก็เคยเดิน ทางบกด้วยนะครับ
เส้นทางด่านแม่ละเมาในระยะหลังเนี่ยนะครับคงอาจเป็นได้ว่ามันเกิดเส้นทางอื่นๆนะฮะ ในการ ใช้เชื่อมต่อระหว่างไทยกับพม่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจากการสำรวจของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลบนเส้นทางที่เคยเป็นเส้นทาง ยุทธศาสตร์เดิมนั้นเนี่ยก็ไม่ปรากฏร่องรอยว่าได้มีการใช้อย่างแพร่หลายกว้างขวาง นะฮะหรือมีการปรับให้เกิดเป็นเส้นทางสมัยใหม่
สงครามในลักษณะที่อยุธยาถูกรุกรานและถือว่าเป็นสงครามแรกที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองก็คือสงครามช้างเผือกครับ ศึกครั้งนี้ กองทัพของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองได้ยกทัพมาทางด่านแม่ละเมาเพื่อยึดหัวเมืองทางเหนือให้ได้เสียก่อน ศึกคราวอยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง กองทัพของพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองก็ได้ยกทัพมาทางด่านแม่ละเมา ด้วยเหตุที่ในขณะนั้นพิษณุโลกและหัวเมืองเหนือได้เข้าสวามิภักดิ์กับหงสาวดีไปแล้ว
การยกทัพมาในคราวศึก ช้างเผือก 2106 สงครามในการตีกรุง ศรีอยุธยา 2112 หรือแม้กระทั่งในคราวศึกอาแซบุนกี้นะฮะในปีพ.ศ. 2318 อันนี้ก็ล้วนใช้เส้นทางทางด่านแม่ละเมาทั้งสิ้นครับ
และถ้าย้อนไปก่อนหน้าสมเด็จพระนเรศวรประสูติ สงครามครั้งสำคัญที่ยังไม่ลบเลือนไปจากความทรงจำของคนไทยก็คือศึกตะเบงชเวตี้คราวพระสุริโยไทยขาดคอช้างศึกครั้งนั้น กองทัพของพระเจ้าหงสาวดีตะเบงชเวตี้ยกทัพมาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ แต่ครั้งนั้นก็ไม่สามารถตีอยุธยาได้ และยกทัพกลับทางด่านแม่ละเมา ศึกสงครามในอีกลักษณะหนึ่งก็คือศึกที่อยุธยายกทัพไปช่วยหงสาวดีปราบกบฏต่างๆในฐานะหัวเมืองประเทศราชครับ หลังจากพระเจ้าบุเรงนองสิ้นพระชน เจ้าประเทศราชทั้งหลายเดินทางมาเข้าเฝ้าพระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งหงสาวดี สันนิษฐานกันว่าหากสมเด็จพระนเรศวรทรงเดินทางจากเมืองพิษณุโลกเข้าสู่กรุงหงสาวดี ก็น่าจะใช้เส้นทางด้านทิศเหนือ คือเส้นทางด่านแม่ละเมาซึ่งอยู่ใกล้พิษณุโลกที่สุด
สมเด็จพระนเรศวรจะยกกองทัพเข้าไปทางหงสาวดีเนี่ยนะครับจะยกเส้นทางไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเสด็จไปตีเมืองไหนเป็นสำคัญนะครับแต่มีความเป็นไปได้ว่าในการเสด็จเข้าสู่เมืองหงสาวดีนั้นเนี่ยนะฮะ จะนิยมใช้เส้นทางด่านแม่ละเมานะครับแต่มีครั้งปลายรัชกาลเมื่อจะเสด็จขึ้นไปตีเมืองอังวะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เส้นทางด่านแม่ละเมาเป็นหลักนะครับ อันนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข และเป็นเรื่องปกตินะครับที่บางครั้ง ตอนยกกองทัพไปรบนั้นใช้เส้นทางหนึ่งขากลับนั้นใช้อีกเส้นทางหนึ่ง
ครั้งหนึ่งพระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง เรียกระดมทัพจากเมืองประเทศราชต่างๆรวมถึงสมเด็จพระนเรศวรด้วยให้ไปช่วยกันปราบกบฏเมืองอังวะ ทัพของสมเด็จพระนเรศวรจากพิษณุโลกก็น่าจะใช้เส้นทางด้านทิศเหนือคือด่านแม่ละเมา และการยกทัพไปปราบกบฏอังวะครั้งนั้น ก็เป็นมูลเหตุให้สมเด็จพระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพที่เมืองแครง จากนั้นก็ทรงยกทัพจากพม่ากลับสู่อยุธยาด้วยเส้นทางด่านพระเจดีย์สามองค์เพราะเกรงว่าถ้าไปทางด่านแม่ละเมา อาจจะไปปะทะกับทัพของนันทสูราชสังครัม และศึกสงครามหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพแล้วก็คือศึกที่อยุธยาต้องป้องกันไม่ให้ตกเป็นประเทศราชของหงสาวดีอีกครับ พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรง ได้ยกทัพมาพยายามจะสยบอยุธยาอยู่หลายครั้ง ครั้งสำคัญที่เราเรียกว่าศึกนันทบุเรง กองทัพหงสาวดีเข้ามาด้วยเส้นทางด่านแม่ละเมา และศึกที่เปรียบเสมือนการปิดฉากการรบบนหลังช้าง นั่นก็คือศึกยุทธหัตถี ระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชของหงสาวดี ศึกครั้งนั้น กองทัพหงสาวดีได้เข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์ และทัพของพระเจ้าแปรกับทัพของนัดจินหน่อง ก็ได้เข้ามาสมทบจากทางด่านแม่ละเมาด้วย